และสำหรับในห่วงสุดท้ายของแถวแรกที่เราถักนะคะ ตามที่แอมแนะนำไปเนาะ จะเป็นในลักษณะนี้ใช่ไหมคะ ให้ทุกคนถักขึ้นโซ่หนึ่งสำหรับแถวใหม่ที่จะถักทุกแถวนะคะ จากนั้นนะคะ แถวที่สองเราก็จะถัก ลายเดิมอยู่นะคะ นั่นก็คือลายโซ่ปกติ แต่ว่า <coughs> ชั้นที่สองค่ะ เราจะเกี่ยวแค่เส้นข้างหลังนะคะ เส้นเดียว คือเส้นนี้นะคะ เห็นกันไหมเอ่ย เราจะเกี่ยวแค่เส้นข้างหลังนะคะ เราจะไม่เกี่ยวทั้งสองเส้นนะคะ อ่า โอเค เราจะเริ่มถักแถวที่สองกันเลยค่ะ อ่า ถักไปก่อนนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มถักก็ลองทำดูได้นะคะ ไม่เป็นไร ถักใหม่ๆก็อาจจะยังไม่ตรงตามแพทเทิร์นนะคะ อาจจะมี ผิดๆแบบเบี้ยวๆนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถปรับปรุงฝีมือพัฒนาไปได้เรื่อยๆ เนี่ยค่ะที่แอมบอกว่า สำหรับแถวที่สองนะคะ เราจะเกี่ยวแค่เส้นข้างหลังเส้นเดียว นี่นะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักแถวนี้ให้เสร็จแล้วจะมาเริ่มในแถวที่สามด้วยกันใหม่ค่ะ